ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ คือพี่เล็กแก่นศีลนะครับ พี่เล็กแก่นศีลซึ่งอาจจะไม่ได้มีเมนูอาหารมาให้เราดูกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะมีเรื่องของวิถีชีวิตนะครับ แล้วก็ ทิศทางของการกินอาหารแบบพืชจืดสบายเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับ มาฟังพี่เล็กแก่นศีลกันครับ ขอเชิญครับ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจนนะครับ แล้วก็คารวะ พี่น้อง ผู้มีจิตใจใฝ่ความผาสุกทุกๆท่านนะครับ ผมชื่อแก่นศิลป์กล้าจนนะครับตอนนี้อายุก็53 ปีนะครับเป็นจิตอาสาประจำอยู่ที่ ชุมชนภูป่าฟ้าน้ำนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สำหรับปัจจุบันก็กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทนะครับ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเอกพุทธศาสนานะครับ แล้วก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันวิชารามนะครับแล้วก็กำลังเรียนต่อระดับปริญญาโทเหมือนกันนะครับ สำหรับผมก็ ในภูผาฟ้าน้ำก็จะมีหน้าที่บางทีก็ดูเรื่องของการทำกสิกรรม นะ การปลูกพืชปลูกผักอะไรเงี้ย ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็น มีจิตที่ยินดีนะครับที่ได้มาร่วมรายการพืชจืดสบายนะครับอาหารพืชจืดสบายห่างไกลโรคเนี่ยครับ <laughs> อันนี้ก็ ขอดูรูปนะครับอันนี้เมื่อกี้ที่อาชุนขึ้นมาให้ดู อันนี้ก็เป็นที่ผมปลูกกันไว้นะครับกับพี่น้องอีกหลายท่านนะครับเนี่ยวิธีการของเราก็เรียบง่ายอย่างเงี้ยครับอันนี้มะเขือเทศแล้วก็ watercress ผักคะน้าอะไรเนี่ยครับปลูกใส่กระสอบใส่กระถางนะครับ อันนี้ปลูกไว้ที่หน้าห้องวิชาการ <laughs> ห้องที่ผมนั่งทำวิทยานิพนธ์อยู่เนี่ยครับ
เรียกว่าปลูกไว้ใกล้ตัวมากเลยนะครับ
<laughs> มันได้ใกล้ตาดีครับตอนเย็นๆหรือว่าตอนที่เราว่างๆก็ได้ออกมาเดินดูมาสูดอากาศข้างนอกได้ <laughs> ครับผม เนี่ยครับภาพบรรยากาศหน้าห้องอันนี้ก็ปลูกเป็นเถานี้น่าจะเป็น ฟักเขียวนะครับ ฟักเขียวแล้วก็ มะเขือเทศนะครับเขาก็จะขึ้นไต่ไปตามสภาพที่เขาเป็นไปได้ครับตอนนี้เขาเข้าไปโผล่ในห้อง <laughs> มีดอกมีอะไรอยู่ในห้องแล้วด้วย
ผมว่า อีกหน่อยเราก็ถ้าเราทำแบบนี้เราไม่ต้องใช้ม่านบังแสงแล้วล่ะครับ
ใช่ฮะอันนี้อยู่ทางทิศตะวันตกพอดีฮะก็ได้กันความร้อนได้ประมาณนึงเหมือนกันนะ ส่วนทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับกระถางที่ปลูกเอาไว้นะครับเป็น watercress แล้วก็เป็น มะเขือเทศเป็นอะไรพวกนี้ครับ เขา
อันนี้
เอาดินภูเขาเนี่ยครับแล้วก็รดด้วยน้ำปัสสาวะแล้วก็น้ำ ที่อยู่ที่เนี่ยครับ เขาก็แตกได้ดีมากนะครับ
กระถางเล็กๆพวกนี้คืออะไรบ้างครับพี่เล็ก
กระถางเล็กๆนี่ก็จะเป็น watercress นะครับมี watercress มีผักชี บางทีก็มีมะเขือเทศด้วย
อืม
มีอะไรอีกอ่ะผักกาดผัก คะน้าอะไรเนี่ยครับปลูกไปหมดนะครับ <laughs> เจออะไรมาปลูกได้ก็ปลูกเข้าไปครับ คือพยายามทำให้ ได้ศึกษาดูว่าบางทีเราทำแบบเรียบง่ายอย่างเงี้ยนะแต่เราก็จะสามารถถ้าเราทำไปทุกวันเราก็จะเห็นความเจริญก้าวหน้าของเราทุกวันนะแล้วผักเขาก็โตได้ทุกวันนะครับ แล้วเราก็รู้สึกยินดีนะมีพี่น้องก็มาช่วยกันเก็บช่วยกันเอาไปรับประทานเนี่ยครับ ยินดีเต็มใจเลยครับใครจะเอามาเก็บเอาไปรับประทานเนี่ยได้เต็มที่เลยครับ <laughs>
ครับ คือพี่เล็กใช้ชีวิตอยู่บนภูผาฟ้าน้ำเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสาธารณโภคีแล้วนะครับก็คือว่า
ใช่
กินอยู่ร่วมกัน เป็นกองกลางอะนะครับฉะนั้นสิ่งที่พี่เล็กทำก็คืองานอะไรที่ทำไปมันก็จะเป็นของส่วนกลางทั้งหมดอะนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ
ทุกคนก็กินใช้ร่วมกันผมรู้สึกว่า คือไม่ใช่แค่เฉพาะครัวกลางอย่างเดียวแล้วอันนี้มันแม้แต่ อะไรอะแหล่งอาหารการเพาะปลูกก็เป็นส่วนกลางหมดเลยนะครับ
ครับผมอืม
ดูแล้วเป็นระบบเศรษฐกิจที่ มันน่าจะสบายมากเลยนะผมความรู้สึกผม
<laughs> มันเป็นการเกื้อกูลกันนะครับซึ่งมันก็มีในที่ในอรรถกถาแปลเนี่ยครับที่ว่าเรื่องของการสปายะเนี่ยครับ ที่ว่าอาหารพืชจืดแล้วก็สบายคำว่าสบายในภาษาของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับ สบายก็คือสปายะ แล้วสปายะเนี่ยความหมายของเขาก็คือสิ่งที่เกื้อกูลแก่การเพิกถอนกิเลสใช่ไหมเนี่ยคือคำว่าสบายก็คือการที่ได้ทำลักษณะวิธีการที่ทำให้เราออกจากกิเลสได้มันถึงจะสบายที่แท้จริงนะเพราะฉะนั้นคำว่าสบายในนี้มันก็จะมีเรื่องของโภชเนนะครับสปายะไปด้วยก็คืออาหารแบบไหนล่ะที่เกื้อกูลให้เราออกจากกิเลสได้อย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นอาหารที่มาจากธรรมชาตินะครับก็เป็นอาหารที่เป็นพืชนี่แหละใช่ไหมเพราะปันกันแล้วเรากินพืชเนี่ยเราจะไม่เบียดเบียน สัตว์อื่นนะชีวิตอื่นอะไรเงี้ยครับเราจะไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ไปกินเนื้อสัตว์นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น เป็นอันหนึ่งที่เมื่อวานก็ได้ฟังน้องแบงค์นะครับแล้วก็ทีมพูดเรื่องอาหารเนื้อสัตว์กันพอดีนะครับก็เหมือนกับพอเราออกจากเนื้อสัตว์ได้เราก็ต้องมาต่อยอดด้วยอาหารที่เป็นพืชเนี่ย แล้วคำว่าจืดเนี่ยก็คือเป็นอาหารที่เป็นรสธรรมชาติใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าจืดนี่ไม่มีรสชาตินะ <laughs> แต่จืดนี่หมายถึงว่าเป็นรสของธรรมชาติที่เราไม่ปรุงแต่งมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะปรุงแต่งพอสมควรครับตามลำดับนั่นแหละ <laughs> นะที่เราสามารถกินได้แล้วก็รู้สึกว่าสบายคืออยู่ในขั้นที่เราได้ถอนกิเลสออกตลอดนะเราได้เพิกถอนมีความก้าวหน้าอยู่นะครับอย่างพี่น้องที่เพิ่งมาเข้าคอร์สในการดูแลสุขภาพของเราอย่างเงี้ยครับบางทีจะไปกินแบบอาหารที่เป็นผักลวกผักสดอะไรอย่างเดียวมันก็จะทรมานกันไป <laughs> ใช่ไหม มันก็จะลำบากเราก็ค่อยๆค่อยๆปรับอาหารปรับรสชาติออกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับชุน
ใช่ครับคืออย่างที่เห็นไปเมื่อครู่ของแบงค์เนี่ยนะครับหรือว่าที่อาชาติพูดเล่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มาเรียนรู้แค่อาทิตย์เดียวแล้วกินแบบนี้เลยนะครับ <laughs> แต่ละท่านก็มีพัฒนาการมีการเรียกว่าออกจากกิเลสมาได้เรื่อยๆนะครับเป็นลำดับลำดับไปครับผม
ครับ ครับผมแล้วแต่มันก็ต้องมีตัวเมนหลักสำคัญคือเราต้องเข้าใจว่าอาหารเนี่ยเป็นหนึ่งในโลกนะครับที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ ทุกชีวิตเนี่ยดำรงอยู่ได้ด้วยอาหารนะครับแล้วอาจารย์ก็มา บันทึกเอาไว้ในบททบทวนธรรมเนี่ยครับที่ว่าข้อ163ครับว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก สิ่งสำคัญในชีวิตคืออาหาร ได้แก่สมุนไพรผลไม้ ผักสดผักลวกข้าวเกลือถั่วหลากหลายชนิด ธัญพืชรสมัน ทำให้แข็งแรง เบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนาน อาหารที่จำเป็นสำคัญต่อชีวิตมีเพียงเท่านี้ และจะโลภจะโง่ไปทำไม <laughs> ก็เหมือนกับอาจารย์พยายามเน้นให้เข้าใจว่า จริงๆแล้วชีวิตเรามันต้องการอะไรใช่ไหมเพื่อความที่เป็นสัปปายะคือความสบายของชีวิตนี่แหละ <laughs> เราจะดำเนินชีวิตไปอย่างไรให้มันห่างไกลโลกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมาเน้นว่าจริงๆอาหารก็มีแค่นี้นะส่วนการวิธีการปรุงแต่ง เราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับค่อยๆลดลงมาจากอาหารรสจัด ส่วนเราก็ลดลงไปตามลำดับได้มันก็จะไปอาหารที่เป็นธรรมชาติคือเป็นอาหารที่มันจืดนะครับ ที่จริงมันไม่เชิงกับว่าจืดหรอกอย่างมะละกอเขาก็มีรสมะละกอใช่ไหมฟักทองเขาก็มีรสฟักทองอะไรเงี้ยถั่วอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เป็นรสของเขา แล้วเราก็ปรุงแต่งตามที่เรารู้สึกว่าเราจะรับประทานได้นะเอาตามอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ อาหารที่เราคิดว่า มันจะทำให้เราห่างไกลจากโรคนะครับคือโรคทางร่างกายแล้วก็โรคทางด้านจิตวิญญาณด้วย <laughs> นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แล้วการกินอาหารที่เป็นลักษณะของเราเนี่ยทำไมถึง มันทำให้เราเนี่ย รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นใช่ไหมอย่างผมเนี่ยคำว่าสบายตัวนี้มันก็หมายถึงว่ามันย่อยง่ายนะครับ คือเรากินเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าย่อยง่ายเมื่อก่อนเรากินอาหารรสจัดหรือกินอาหารเนื้อสัตว์เนี่ยมันจะย่อยยากนะ อย่างอุจจาระออกมาเนี่ยขอโทษนะครับพูดกันตรงๆมันจะเหนียวแล้วกลิ่นอะไรมันก็จะแบบ ไม่ค่อยน่าสูดน่าดมอะไรหรอกนะเราก็ทนไปแหละตอนนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละเมื่อก่อนผมก็กินเนื้อสัตว์ติดเนื้อสัตว์ แล้วกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรก็เหมือนชีวิตกับ คือมาตรฐานของคนทั่วไปเราก็ไม่ได้เป็นคนที่คือข้าวมาตรฐานไม่ได้เป็นคนชั่วคนเลวอะไรหรอกนะแต่วิธีการของเรามันยังผิดพลาดในการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้มันดีนะมันก็แค่ผิดตรงนั้นนะ
อันนี้ผมอยากจะขอเสริม พี่เล็ก
ดีครับดี
นะครับคือ เออที่พี่เล็กบอกว่าเมื่อก่อนเรากินแบบนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราผิดปกติอะไรนะ เพราะว่าในโลกคนส่วนใหญ่ใครๆเขาก็กินแบบนี้งั้นน่ะแล้วก็อุจจาระออกมาก็อย่างนี้แหละจนเรา รู้สึกว่าเหมือนเราปกติดีเคยชินดีนะครับเพราะว่าเรายังไม่เคยได้พบกับสัตบุรุษนะครับยังไม่เคย
ใช่ครับ
สัตบุรุษยังไม่เคยพบกับมิตรดีคือคนที่เขา ทำถูกต้องทำดีได้อย่างถูกต้องจริงๆเนี่ยเราไม่เคยเจอไง ไม่เคยเจอเราก็นึกว่าเราปกติแต่พอได้เจอแล้วและได้ปฏิบัติตามแล้วเรารู้สึกโอ้โหที่ผ่านมาเรานี่มันแบบว่าเหมือนจมอยู่ในอะไรที่มันโง่งมมา มากเลยอะไรครับ
เราอาจารย์นี่ต้องพามาให้เรานี่เรียนตั้งต้นใหม่เลยนะ ตั้งแต่การเลือกอาหารที่สุกสมดุลใช่ไหมอาหารร้อนหรือเย็น และวิธีการปรุงการใช้ไฟ <laughs> ขนาดไหนไฟแรงไฟ หรือว่าไฟปานกลางไฟอ่อนอะไรเงี้ยแล้ววิธีการเคี้ยวอีกเห็นไหมมันมียุ่งยากเยอะเคี้ยวยังไงให้มันพอเหมาะพอดีอีกนะเคี้ยวแล้วก็ปริมาณในการกินอีกอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องมีสัตบุรุษจริงๆนะผมว่ามันถึงจะออกมาได้จริงๆ แล้วเราก็สามารถที่จะพิสูจน์แล้วก็เห็นผลได้ ภายใน5 วันหรือ7 วันเนี่ยเห็นไหม พี่น้องที่ไม่สบายกันมาเนี่ยบางทีใช้เวลาแค่5 วัน7 วันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าโอ้เราสบายขึ้นขนาดนี้เลยเหรอน้ำหนักที่เคยมากเคยมาเนี่ยอย่างอาชาติพุทธเนี่ย85 กิโลกรัมนะครับตอนนี้มันเหลือประมาณเท่าไหร่60 กว่านะครับ หรือว่า50 กว่าผมจำไม่ได้56หรือประมาณนี้
65ครับ
65เลย
น่าจะ56ครับ
น่าจะ 56นะครับ
56
น้ำหนักก็ไม่แตกต่างจากผมนะครับผมเมื่อก่อนนี่ก็ประมาณ68ตอนนี้ก็มาเหลือที่ประมาณ50 52 53ประมาณเนี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเนี่ยมันเห็นผลทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นรูปธรรมจริงๆอะว่าถ้าเราปฏิบัติศีลเราได้ถูกต้องถูกตรงเนี่ย มันจะเป็น ความเจริญได้เลยเนี่ยอย่างน้อยก็เรื่องของสุขภาพแหละเราก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นร่างกายก็แข็งแรงขึ้น เราก็ไม่ต้องไปพึ่งพาจ่ายเงินเยอะๆในการต้องดูแลสุขภาพใช่ไหมหรือว่าในการต้องไปหาอะไรที่มันรู้สึกว่าอร่อยแต่จริงๆมันไม่ใช่อร่อยหรอกมันเป็นโทษร้ายแรงด้วยนะแต่เราไปหลงกับ คำเนี้ยแต่ว่ามันต้องอร่อย <laughs> นะมันต้องกินดีดูดีอะไรครับผม
เออ โอเคครับพี่เล็กคือเนื่องจากว่าพี่เล็กเป็นจิตอาสาอยู่ประจำบนภูผาฟ้าน้ำอยู่กับหมู่กลุ่มนะครับผมก็เลยอยากจะฉายภาพให้พี่น้องที่มาอบรมกับเรานะครับ
อ๋อ
อบรมกับแพทย์วิถีธรรมเนี่ยได้เห็นภาพกันสักนิดนึงว่า พี่น้องจิตอาสาที่ใช้ชีวิตอยู่บนภูผาฟ้าน้ำเนี่ยเขากินอาหารอะไรกันยังไงบ้างนะครับ
อืม
เดี๋ยวให้พี่เล็ก
อันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เรามีอาหารแบบนี้นะแต่มันไม่ได้กินแบบนี้ทุกวันเหมือนกันนะบางทีมันก็เป็นอาหารปรุงอาหารอะไรเนี่ย ก็ผสมผสานกันนะครับ แต่ที่เราเห็นในรูปอันเนี้ยนะ ก็เป็นอาหารหนึ่งที่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ชีวิตการกินกันประมาณนี้แหละคือเป็นสิ่งที่มันง่ายดีอ่ะมันก็จะมีผักลวกเนี่ยเป็นเมนหลักนะครับ อย่างของเราก็มีผักลวกที่เราเห็นดูในถาดเนี่ยจะมีมะละกอบ้างมีผักบุ้งหรือมีผักกาดนานะครับมีผักพายนะครับมีดอกสโหนดอกแคอะไรเนี่ยครับ แล้วก็มีฟักเขียวอะไรส่วนถั่วก็จะมีเนี่ยนะครับมีลูกเดือยถั่วดำถั่วลิสงหรือว่าถั่วเขียวต้มเนี่ยครับ ข้าวที่เห็นเนี่ยมันจะมีข้าวสีเขียวเนี่ยก็เป็นข้าวใบเตยนะครับเป็นข้าวเหนียว แล้วก็สีออกม่วงๆนี่ก็เป็นดอกอัญชันนะครับข้าวเหนียวดอกอัญชัน <laughs> ส่วนทางด้านขวามือสุดนู้นที่เห็นข้าวเหมือนกันนะนั่นก็เป็นข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดเราก็จะมีน้ำมันนิดหน่อยนะมีกระเทียมมีอะไรอย่างเงี้ยครับไปด้วยเพราะว่าตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวนิดนึง อันนี้อีกวันหนึ่งก็จะมีเนี่ยครับมีมันต้มบ้าง แล้วก็มีข้าวสังหยดนะครับจากทางจังหวัดพัทลุงที่น้องส่งมาให้นะครับ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวก็เป็นข้าวอัญชันแล้วก็ข้าวใบเตย ถั่วก็จะมีเนี่ยถั่วแดงถั่วลูกไก่นะหรือว่าถั่วลิสงครับ ส่วนผักก็ที่เราหาได้บนนี้ครับจะเน้นผักที่เราหาได้บนนี้เป็นหลักนะครับเท่าที่จะหาได้แต่บางครั้งบางคราวก็จะมีผักจากพี่น้องเนี่ยครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยอย่างทางจังหวัดลำพูนบ้างหรือว่าทางดอนตาลบ้างทางอาอำนวยบ้างนะครับที่อยู่จังหวัดแพร่เนี่ยก็ส่งมาให้นะครับ คือเห็นอานิสงส์อันหนึ่งที่เรา เรา อาศัยการอยู่แบบสาธารณโภคีอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าประทับใจก็คือ อาหารของเราเนี่ยที่นี่จะไม่ขาดแคลนนะ บางช่วงจังหวะนี่มันเหมือนจะขาดอาหารนะคือบางทีที่นี่เราเพิ่งมาอยู่อาหารก็ผลิตไม่ค่อยทันใช่ไหม แต่เราก็มีอาหารป่าบ้างมีกล้วยนวลมีอะไรอย่างเงี้ยครับมีกล้วยป่ากล้วยอะไรอยู่ แต่พอถึงเวลาที่เราจะหมดอาหารจริงๆก็จะมีอาหารจากข้างล่างเนี่ยพี่น้องจากที่นั่นที่นี่ก็จะส่งมาเป็นรถกระบะเลยนะ โอ้ส่งกันมาแบบเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่เราได้แจกนะผมว่าเราได้ให้อ่ะเหมือนที่อาจารย์พาทำตอนนี้ก็คือแจกเมล็ดพันธุ์ ให้กับคนมีศีลอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยเราก็ได้รับกลับมา <laughs> เป็นรูปของ เนี่ยเป็นมะละกอบ้างเป็นฟักทองเป็นผักชนิดต่างๆเนี่ยกลับคืนมาให้เราเนี่ยครับเห็นว่าการที่เราให้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เราได้รับมาเนี่ยครับเป็นอานิสงส์ของการแบ่งปันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นความ ที่เราเห็นโดยตัวของเราเองโดยสัจจะที่มันพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้อย่างแท้จริง ก็คือการแบ่งปันครับผม
ครับผม ครับผมคือฟังจากที่พี่เล็กเล่ามาแล้วเนี่ย ในความรู้สึกผมนะนี่คือชีวิตในอุดมคติเลยนะครับ <laughs> ในเป็นระบบเศรษฐกิจที่เป็นอุดมคติมีครัวกลางนะครับมีแหล่งปลูกพืชผักส่วนกลางนะครับพี่น้องที่มีความถนัดมีความสามารถก็ช่วยกันทำส่วนพี่น้องท่านอื่นๆที่ไม่ถนัดก็ทำงานอื่นอยู่ในหมู่กลุ่ม ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีกินเลยนะครับผมดูแล้วไม่มีทางอดนะครับถ้าดูอย่างเงี้ยและยิ่งล่าสุดอาจารย์มาพากินพวกมายาราบพวก
<laughs>
ผักกาดนามายาลาปืนนกไส้เพื่อนพริกอะไรเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรมันก็มีกินอยู่แล้วนะครับขอให้กินให้ลงก็แล้วกันอาจารย์ว่า
ใช่ใช่เราก็ฝึกลิ้นของเราอ่ะให้มันยังไงรับรสที่มันดีขึ้นนะบางทีใช่ไหมฮะ อย่างถ้าเราไม่เคยกินมาก่อนเนี่ยมากินทีแรกมันก็กินยากๆหน่อยนะผักป่าผักพื้นบ้านเนี่ยเพราะเขาจะมีรสชาติที่มันจะออกฤทธิ์ต่างกับผักที่เราขายทั่วไปในตลาดใช่ไหม รสของเขาจะแรงกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราได้ฝึกเอาไว้นะ <laughs> ให้ลิ้นเราได้คุ้นเคยอะไรเงี้ยนานๆไปมันก็จะปรับได้ทุกอย่างมันก็ต้องค่อยปรับไปนะครับไม่ใช่ว่าจะมาแล้วก็ทำอย่างนี้ทีเดียวบางทีมันก็ไม่ไหวนะครับ เมื่อกี้จุนพูดมาในเรื่องของสาธารณโภคีผมก็แวบนึกถึงไปที่บ้านผมนะผมเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด9คนอ่ะครอบครัวใหญ่ใช่ไหม มันก็เหมือนกับเป็นชุมชนสาธารณโภคีนิดหนึ่งมีพ่อมีแม่แล้วก็มีครอบครัวใหญ่มีพี่ป้าน้าอาด้วย ตอนเด็กเราก็ฝึกให้มีความรับผิดชอบใช่ไหมอย่างเรายังเด็กอยู่ก็ กวาดบ้านถูบ้านเนี่ยล้างจานล้างข้าวหุงข้าวเองติดไฟเตาฟืนเตาอะไรได้เองอย่างเงี้ยนะอย่างบ้านผมก็ทำนาด้วยทำกสิกรรม แบบเนี้ยเมื่อก่อนก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้อะไรนะ มันก็เหมือนครอบครัวที่เป็นสังคมที่เดี๋ยวนี้มันหาได้ยากมากอะผมว่าสังคมที่มันเป็นครอบครัวลักษณะอย่างเงี้ย เพราะเดี๋ยวนี้จะเป็นครอบครัวย่อยออกมาใช่ไหมพ่อแม่ลูกลูกก็มีคนเดียวนะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ทั้งสองคนนี่พ่อแม่นี่เอาเปรียบลูกเลยนะบางที <laughs> เวลาพ่อแม่ป่วยเนี่ยลูกคนเดียวนี่ก็ดูแลลำบากเหมือนกันนะแต่ถ้าลูกหลายคนนี่เราก็ได้ช่วยกันใช่ไหมในครอบครัวเราได้ปรึกษาหารือกันก็เหมือนครอบครัวที่เนี่ยบางทีเราก็มีญาติพี่น้องนะที่เป็นญาติธรรมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับที่เจอปัญหาอะไรมาวิกฤตอะไรมาเราก็ได้มาพูดคุยกันนะครับมันก็รู้สึกว่าดีเนี่ยครับเป็นศาสนาโภคี
ครับ ฟังดูอบอุ่นดีครับ <laughs> อบอุ่น
ครับ
ครับ